ครับเราจะจะมาลองมิตซูบิชิ สามสูบตัวนี้รหัส เค สาม เอช นะครับ เค สาม เอช ตัวนี้จะมีข้อพิเศษหน่อยนะจะบอกลูกค้าไปเลย จะมีปล่องพักถ้อยเสียเก็บเสียงแต่ว่าเป็นรุ่นเบาตัวนี้เบามากๆเออเก็บเสียงโหดูสภาพ นี่ดูสภาพก่อนครับ ชั่วโมงใช้งานน้อยมากเลยเนี่ยขาวแวบเลยเนี่ยมาจากโรงงานใช้งานไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ย แต่รุ่นนี้จะเป็นไฟวินบางรอบจัดนะครับตัวนี้ไฟวินบางเครื่องรอบจัด ทางเรือทางอะไรน่าจะชอบนะ ถ้าอยากให้ กำลังอึดๆก็ไปถ่วงเอาแต่ถ้าไฟวินแค่นี้รอบจะจัดมากไปฟังเสียงเลยเราก็ผ่านน้ำไม่ได้กลัวละไม่ต้องห่วงเอาไป โอ้ เอาเลยครับ ดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน โอ้น้ำมันขึ้นไวเลย ลงปั๊บเลยอ่ะ ลงเลย อ่าอ่ะมีท่อหายใจ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง โอ้ตัวนี้กำลังดีรอบจัดครับไม่ผิดหวังครับเดี๋ยว เรื่องน้ำมันหน่อยอ่านี่แหละ อ่า ไม่ดันไม่ไอไม่หลวมนะครับรุ่นนี้เดี๋ยว เล่นติดมือดิ ไป แล้วก็รุ่นนี้มีขาดับ มีสวิตช์กดดับต่อดับได้อ่านี่ดับนี้ได้เลยนี่แล้วก็ต่อสวิตช์ดับได้กดนี้ดับได้โอ้เยอะแยะเลยแฟชั่นนี้